ความเป็นไปได้ของแชมพูเหงือกปลาหมอ 1. ตลาดมีแนวโน้มเติบโต เพราะผู้บริโภคสนใจผลิตภัณฑ์สมุนไพรมากขึ้น 2. กลุ่มเป้าหมายคือคนที่มีปัญหาผมหลุดร่วง ผมบางและแพ้สารเคมี 3. การผลิตทำได้จริงโดยต้องวิจัยสารสกัดให้มีประสิทธิภาพและปลอดภัย 4. มีโอกาสแข่งขันได้ หากสร้างจุดขายที่แตกต่างจากแชมพูสมุนไพรอื่นค่ะ ทิศทางการพัฒนา 1. พัฒนาสูตรให้มีประสิทธิภาพลดผมร่วงและไม่ระคายเคือง 2. ออกแบบแบรนด์และบรรจุภัณฑ์ให้โดดเด่นและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 3. ขยายลายสินค้า เช่น ครีมนวด เซรั่ม หรือแฮร์โทนิก 4. ทำตลาดผ่านออนไลน์และอินฟลูเอนเซอร์ เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายค่ะ
แนวทางการตลาดของแชมพูจากเหงือกปลาหมอ ควรเน้นเรื่องความเป็นธรรมชาติ สรรพคุณทางสมุนไพร และการบำรุงหนังศีรษะ พร้อมใช้โซเชียลมีเดีย รีวิวจากผู้ใช้จริง และการออกบูธ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้มากขึ้น การดำเนินงานต่อไปของแชมพูจากเหงือกปลาหมอ เราควรพัฒนาแบรนด์ให้แข็งแกร่งขึ้นอยู่เสมอ ขยายช่องทางการขาย เพิ่มความน่าเชื่อถือของสินค้า และต่อยอดธุรกิจให้เติบโตในระยะยาว